สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ที่ 30 เดือน 4 ปี 63 ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันครับผมนี่ก็เป็นสินค้าใหม่ๆครับผม ส่วนรายละเอียด สินค้าเดี๋ยวมาชมกัน ทีละชิ้นทีละอย่างเลยครับผม ก็สิได้มารีวิวกัน ประมาณ 3 อย่างครับผมมื้อนี้ก็เป็น สินค้าก่อนจัดส่งนะครับผม นี่ก็เป็นสินค้าที่กำลัง แพ็คเซ็ตใหม่ๆครับผมพร้อมด้วย นี่ฮะ ใบเสร็จบิลที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้มารีวิว นี่ฮะเช็คเครดิตให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ทราบกันครับผม นี่ฮะนี่ก็เป็น สินค้าใหม่ๆครับผมนี่ฮะสินค้าใหม่ๆในวันที่ 30 เดือน 4 ปี 63 เดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนสิได้มารีวิว ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันครับผม นี่ฮะก่อนอื่นก็ขอแจ้งนี่ฮะคุณหน้าทางสกลนะครับผมเพิ่นได้สั่งสุดใหญ่มากก็คือ มีชุดดักนกกวักคืนผีเสื้อลำโพงนี่ฮะสินค้าตอนนี้ก็ อยู่ข้างหน้าท่านแล้วครับผมนี่ฮะอยู่ใน รายละเอียดนี่คือตามภาพเลยครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งให้ มืออื่นครับผมจัดส่งวันศุกร์ นี่ฮะ ตอนนี้ก็มารีวิว สินค้าให้ลูกค้าได้ชมครับผมนี่ฮะที่ท่านได้สั่งเขามานี่ก็คือคืนผีเสื้อ25 ลัก นี่ฮะ25 ลัก 50 บวงครับผม2ชุด นี่ฮะรายละเอียดสินค้า ที่ท่านได้สั่งเขามาผมก็สิได้จัดส่งก็ถือโอกาสได้รีวิวให้ได้ชมก่อนครับผมก่อนจัดส่ง นี่ครับ พร้อมด้วย ลำโพงรีโมทครับผมที่ท่านได้สั่งเขามาเนี่ย เดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งให้มืออื่นครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวที่ส่งรายละเอียดเข้าไปทาง ไลน์ครับผมให้ได้ชมรายละเอียดสินค้า สำหรับท่านที่ นี่ฮะ ผมได้จัดส่งงานให้ไปถ้าทุกท่านได้รับแล้วนี่ฮะ สังเกตรายละเอียดได้เลยครับผม นี่ฮะ แกะออกจากกล่องเราสังเกตได้เลยนี่คือสินค้าขายเซียนคืนครับผม เสือกพันนี่แน่นรับประกันให้ครับผมส่วน ห่วงทองเหลืองเนี่ยเป็นห่วงเบอร์16สายหนา PE นี่ก็ขอด2ปมครับผมรายละเอียดสินค้าก็คือตามภาพ ส่วนลังเก็บนี่ฮะสังเกตขอบได้ใดครับผมนี่ฮะการมัดนี่แน่นครับผมบ่โยกซ้ายขวาแล้วก็ เส้นนี่สิตรงครับผมบ่ได้เป็นรอยหยักก็คือ วิธีการสังเกตงานก็อยากให้พี่ๆน้องๆนาๆเนี่ยที่สั่งงานกับค่ายเซียนคลื่นไปแล้ว ก็อยากให้สังเกตเบิ่งงานว่างานเป็นจั่งใดวิธีสังเกตก็คือ นะครับคือรายละเอียดสินค้าเนี่ยเราต้องเบิ่งให้เป็นครับผม เบิ่งให้ ชัดเจนนี่คือเนี่ยลังเก็บ คือความเสมอต้นเสมอปลายของเนื้องานครับผมแล้วก็ทันทีได้งานไปแล้ว จับบิดได้เลยครับผมตัวนี้รับประกันให้ครับเนี่ยเสือกที่พันอยู่นี่จับบิด ความแน่นนี่รับประกันให้ครับผม จะเป็น คืนเดียว31หลักครับผม นี่ฮะ ก็เป็นต่อแบบล็อกครับผมสาย PE ต่อแบบล็อก นี่ฮะ ลูกค้าที่ได้งานไปแล้วตามที่ผมได้ชี้แจงให้ทราบแล้วครับผม นี่ฮะ งานเข้าไปถึงแกเบิ่งแล้วก็สำรวจรายละเอียดสินค้าได้ครับผม นี่ฮะ ตัวนี้สินค้าใหม่ๆครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น ขืนไก่ปลาครับผม31หลัก มีขืนไก่ขืนนกสนใจแบบใดก็ทักกันเข้ามาได้ครับผมเนี่ย ส่วนนกอีลุ่มเนี่ยก็ที่เขานกนานกอีลุ่มแล้วก็ ทันทีตามหาอยู่กับสินค้าก็มีอยู่ ข้างหน้าทันเลยครับผมตามที่เห็นอันนี้สินค้าคือเป็นสินค้าพร้อมจัดส่ง นะครับ ถ้าเขาถึงฤดูใหม่ลีก็ ผลิตบ่ทันครับผม ตอนนี้ก็ ทยอยผลิต ก็ได้รับการต้อนรับจากพี่ๆน้องๆเป็นอย่างดีครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวสิพามาชม รายละเอียดก่อนจัดส่งที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามา ในวันที่29ครับผมก็คือเมื่อวาน ส่วนมื้อนี้เป็นวันที่30ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้ นำไปจัดส่งก่อน3 โมงเช้าครับผมก็คือ ทางค่ายเซียนคลื่นก็กลับมาอยู่บ้านนอกสุรินทร์ก็จัดส่งสินค้าตัดรอบก็คือก่อน3 โมงเช้าครับผม นี่ก็เป็นสินค้าก่อนจัดส่ง นี่ฮะลูกค้าที่ได้สั่งเข้ามาก็ เป็นชุด ดักนกอีลุ่มชุดดักนกกวักนี่ครับผม รายละเอียดก่อนจัดส่ง นี่ครับ หรือว่าอุปกรณ์ทำคืนแขวนคืนลักคืนดักพังพร นี่ฮะ สั่งเข้ามาได้ครับผม นะฮะเป็นรายละเอียด ใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาบริการพี่บริการน้อง พร้อมด้วยการเปิดขายสินค้าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กันเน้น การเปิดขายตามวันที่ครับผมนะฮะเปิดขายสินค้าตามวันที่ มีหยังก็สิได้แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆครับผม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิพา พี่ๆน้องๆมาเนี่ย เป็นสินค้าที่ทั้งค่ายเซียนคืนได้จัดส่ง ให้พี่ๆน้องๆในเดือน4ครับผม ก็เป็น ใบเสร็จอีกส่วนหนึ่งกับผมที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์สิได้มา รีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันก็ มาเบิ่งพ่อข่าวๆกับผม นี่ฮะทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ นำมาตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่27ครับผม ส่วนวันที่28 29ก็ ใบเสร็จอยู่กับพนักงานไปรษณีย์ก็ยังบ่ทันได้มา เนี่ยเดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนสิมารีวิว นี่ก็เป็น หลักๆก็เป็นโป้นะฮะ ชุดดักนกกวักครับผม 1,200 บาทก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมนี่ฮะ รอชำระเงินอยู่กับพนักงานเพิ่นเลยนี่ฮะ บ่ว่าสิเป็นชุดดักนกอีลุ้มดักนกกวักก็ทักเข้ามาคุยต่อรองราคากันได้ทุกอย่างทุกสินค้าครับผมเพราะว่า บางทีบางท่านก็ ใส่อุปกรณ์ขาดเหลือบ่คือกันเนาะครับผมก็คือทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เปิด จัดโปรคุยต่อรองราคากันได้ครับผมนะฮะก็เป็นราคาบานๆ เป็นราคากันเองครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ได้นำมาบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม เพื่อความสบายใจของพี่ๆน้องๆนาๆทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ได้ มาเปิดบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน นี่ฮะ นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น ใบเสร็จที่ลูกค้าได้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับผม บ่ว่าสิเป็น สั่งซื้อแยกชิ้นหรือว่าเป็นชุด นี่ฮะจัดส่งทุกชิ้นทุกอย่างครับผม นี่ฮะนี่ก็เป็นรายละเอียด ที่ลูกค้าได้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านเป็นอย่าง หลายด้วยครับผมนี่ฮะ ส่วนรายละเอียด เนี่ย การจัดส่งก็ตามนี้แหละครับผมที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์กันเน้นการเปิดขายรีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบ รายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผมนี่ฮะเพื่อความชัดเจนก็ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ เปิดขายจัดเก็บปลายทางแบบ COD ก็ฝาก พี่ๆน้องๆบอกต่อๆไปนำครับผมนี่ฮะสำหรับท่านที่กำลังเข้าชม ก็กดติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ เนี่ยมีหยังใหม่ๆก็สิได้มารีวิว ให้พี่ๆน้องๆได้ทราบกันล่ะครับผมตามวันที่คือหลักๆทางค่ายเซียนขืนเปิดขายสินค้ากันตามวันที่ เนี่ยก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ